กองทัพอากาศอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่สำคัญทางทหารในอิหร่านอย่างต่อเนื่องในขณะที่อิหร่านได้มีการใช้บอลลิสติกมิสไซล์โจมตีอิสราเอลอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันครับรวมทั้งแนวร่วมของอิหร่านนั่นก็คือกลุ่ม
ساعت 5 صبح.
อันซาอัลลาฮูติในเยเมนก็ใช้บอลลิสติกมิสไซล์โจมตีอิสราเอลด้วย
وياكم علي وياكم
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวัน นี้ 16 มิถุนายน
علي وياكم من البصرة.
2025 ในช่วงเช้าวันนี้ 16 มิถุนายน 2025 กองทัพอากาศอิสราเอลได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่สนามบินนานาชาติอิหม่ามโคเมนีซึ่งอยู่ในเขตกรุงเตหะราน การโจมตีเกิดขึ้นในช่วงสายๆของวันนี้ครับหลังจากที่ ก่อนหน้านี้อิสราเอลได้ทำการโจมตีเข้าใส่คลังเก็บบอลลิสติกมิสไซล์คลังอาวุธของอิหร่านหลังจากนั้นมีรายงานว่า กองทัพอากาศอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าใส่สนามบินนานาชาติอิหม่ามโคไมนีครับจะสังเกตเห็นได้ว่ามีกลุ่มควันสีดำสีเทาพวยพุ่งออกมาจากบริเวณสนามบินดังกล่าว ไม่สามารถรู้ได้ว่า มีอะไรบ้างที่ได้รับความเสียหายหรือว่าอิสราเอลโจมตีเข้าใส่อะไรภายในเขตสนามบินแห่งนี้ ก่อนอื่นแอดมินขออภัยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านในกรณีที่แอดมินพูดสลับไปสลับมาเนื่องจากเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสลับไปสลับมาครับ และบางครั้งแอดมินก็อยากจะพูดย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดของวันนี้ด้วย ในช่วงสายๆของวันนี้ 16 มิถุนายน 2025 กองทัพอากาศอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าใส่หลายพื้นที่ในทางตะวันตกของกรุงเตหะรานครับ พื้นที่สำคัญทางทหารที่ตั้งอยู่บริเวณภูเขาใกล้ๆกับกรุงเตหะราน มีกลุ่มควันสีขาวสีเทาพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าหลังจากที่มิสไซล์ของอิสราเอลพุ่งทะยานเข้าใส่ พื้นที่สำคัญทางทหารของอิหร่านจำนวนมากครับถูกอิสราเอลเข้าทำการโจมตี รวมทั้ง สถานีโทรทัศน์ของอิหร่านซึ่งเป็นสถานีของรัฐ แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าที่สำนักงานใหญ่สถานีโทรทัศน์ IRIB หรือ Islamic Republic of Iran Broadcasting ก็เป็นเป้าหมายของการโจมตีในครั้งนี้ด้วยครับในระหว่างที่ผู้บรรยายข่าวกำลังบรรยายข่าวและมีการถ่ายทอดสดการรายงานข่าวของสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ ดูเหมือนว่าผู้บรรยายข่าว คงจะกำลังพูดถึงเหตุการณ์ที่อิหร่านโจมตี พื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลโจมตีเข้าใส่ไฮฟาโจมตีเข้าใส่เทลอาวิฟ คลิปภาพประกอบการรายงานนำเสนอข่าว ที่อยู่ฝั่งด้านซ้ายของหน้าจอ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอิสราเอลครับ แต่ในขณะที่นักข่าวกำลังรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น มิสไซล์ของอิสราเอลก็พุ่งทะยานเข้าใส่สำนักงานสถานีโทรทัศน์ IRIB ซึ่งส่งผลให้ผู้รายงานข่าวต้องรีบเดินออกจากห้องไป หลังจากนั้นมีรายงานว่าอาคารแห่งนี้ส่วนหนึ่งได้พังถล่มลงไป รวมทั้งมีรายงานด้วยว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย ไม่แน่ใจว่ามีผู้เสียชีวิตหรือไม่ เหตุการณ์นี้เพิ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาไม่นาน ตามเวลาในท้องถิ่นครับ ช่วงระยะเวลาในอิหร่านนั้นห่างจากประเทศไทยประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งครับ การที่อิสราเอลโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายในพื้นที่เตหะรานและรอบๆทางตะวันตกของเตหะราน คงจะเกิดขึ้น ช่วงเวลาประมาณหลังเที่ยงของวันนี้ครับ มีรายงานด้วยครับว่าทางการอิสราเอลได้มีการประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนชาวอิหร่านในกรุงเตหะราน ให้พากันอพยพออกจากกรุงเตหะราน ซึ่งหลังจากอิสราเอลมีการประกาศก็มีประชาชนชาวอิหร่านได้พากันเดินทางออกจากกรุงเตหะรานตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ จนถึงตอนเช้าวันนี้รถยังคง ติดเป็นแถวยาว เนื่องจากว่าประชาชน
นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาและในช่วงเช้าของวันนี้ครับออกจากเมือง
ชาวอิหร่านในกรุงเตหะรานได้พากันอพยพประชาชนชาวเตหะราน
คาดว่าคงจะไปอาศัยอยู่นอกเมือง
ได้เดินทางออกจากเตหะรานอย่างต่อเนื่อง
ตามคำประกาศของอิสราเอลแต่ว่าผู้คนจำนวนหนึ่งยังคงอยู่ในเตหะรานครับ
การที่ประชาชนจำนวนหนึ่ง ในเมืองเตหะรานได้เดินทางออกจากเมือง
และอีกจำนวนหนึ่งได้พากันเดินทางออกจากเตหะราน
ตามคำประกาศ คำแนะนำของอิสราเอลนั้นพวกเขาคงจะตระหนักถึง ความไม่ปลอดภัยที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าอิสราเอลโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายต่างๆแอดมินคิดว่าประชาชนชาวอิหร่านก็คงจะเห็นเหตุการณ์ที่อิสราเอลทำการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในเลบานอนซึ่งอิสราเอลก็มีการประกาศแจ้งเตือนและเมื่อประกาศแจ้งเตือนก็โจมตีจริงๆครับซึ่งก็ไม่มีการเจรจามากนักเพียงแค่บอกตรงไปตรงมาว่าจะโจมตีดังนั้นเมื่อจะโจมตีก็มีการประกาศให้อพยพออกไปก่อน ดังนั้นประชาชนชาวอิหร่านที่ได้รับทราบการส่งสารจากอิสราเอลพวกเขาจึงได้เก็บข้าวของที่จำเป็นเดินทางออกจากกรุงเตหะรานตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับจนถึงเช้าวันนี้ และจนถึงช่วงบ่ายของวันนี้ การเดินทางออกจากกรุงเตหะรานยังคงเกิดขึ้นต่อไป และมีรายงานด้วยว่าทางการอิหร่านได้ประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนชาวอิหร่านในเตหะรานบอกว่าอย่าเชื่อฟังคำประกาศคำเชิญชวนของอิสราเอล แอดมินคิดว่าประชาชนชาวอิหร่านก็คงจะสามารถพิจารณาตัดสินใจได้ด้วยตนเองครับว่ามันจะปลอดภัยหรือไม่ถ้าพวกเขายังคงอยู่ในพื้นที่เตหะราน เพราะว่าหลังจากที่อิสราเอลประกาศแล้วอิสราเอลก็ทำการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายสำคัญทางทหาร แอดมินคิดว่าการที่อิสราเอลประกาศแจ้งเตือนนั้นก็คงจะลดความสูญเสีย กับชีวิตของประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องดังนั้นจึงประกาศให้มีการอพยพในช่วงที่ผ่านมาจึงมีคลิปภาพเหตุการณ์ที่เมื่ออิสราเอลจะทำการโจมตีที่ใด ขบวนทัพนักข่าวก็ไปตั้งกล้องรอเลยครับรวมทั้งชาวบ้านพวกเขารู้ว่าอิสราเอลจะโจมตีที่ตรงนั้น แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานด้วยว่าในวันนี้ ประชาชนชาวอิหร่านได้พากันไปรอกันที่ประตูที่เชื่อมต่อระหว่าง อิหร่านและปากีสถาน ดูเหมือนว่าประชาชนที่ไปยืนรออยู่บริเวณประตูจุดผ่านแดนตรงนี้พวกเขาจะใช้กำลังที่มีในการผลักให้ประตูเปิด หลังจากนั้นเมื่อประตูเปิดพวกเขาก็รีบวิ่งเข้าไปภายในปากีสถาน การที่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ใช่อื่นใดครับหากเพียงแต่ว่าเป็นการรักษาชีวิตของตนเองให้ปลอดภัยเพราะว่าพวกเขารู้ว่าอิสราเอลจะดำเนินการโจมตีอิหร่านอย่างแน่นอนและจะยังคงดำเนินการโจมตีต่อไป กลับไปที่พื้นที่ทางตะวันตกของกรุงเตหะราน อิสราเอลปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่สำคัญทางทหารของอิหร่านในทางตะวันตกของเตหะราน และในพื้นที่รอบๆเตหะรานอย่างต่อเนื่องครับ สิ่งที่สำคัญที่อิสราเอลดำเนินการในเวลานี้นั่นก็คือเข้าทำการโจมตีชุดปล่อยบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านครับนี่เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ที่ รถขนส่งบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านได้วิ่งออกจากพื้นที่ทางตะวันตกจะวิ่งกลับเข้าไปยังเตหะราน เพื่อเป็นการหลีกหนีการโจมตีจากอิสราเอลแต่ว่าเครื่องบินรบของอิสราเอลก็จับตาดูอยู่ครับ หลังจากนั้นก็ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ นี่เป็นรถขนส่งบอลลิสติกมิสไซล์ ได้รับความเสียหายหลังจากที่ กองทัพอากาศอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ครับ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนที่อิหร่านจะส่งบอลลิสติกมิสไซล์เข้าไปทำการโจมตีอิสราเอลนั้น กองทัพอากาศอิสราเอลก็ปฏิบัติการโจมตีบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านซึ่งเป็นชุดปล่อยบอลลิสติกมิสไซล์หลายชุดด้วยกันครับ กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้รายงานว่าอิสราเอลได้ทำการโจมตีและทำลาย ชุดยิงบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านมากกว่า 120 ชุด และทำการโจมตีพื้นที่สำคัญทางทหารของอิหร่านมากกว่า 100 พื้นที่เป้าหมาย สำหรับการโจมตีชุดปล่อยบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านกว่า 120 ชุดนั้น อิสราเอลสามารถทำลายชุดยิงชุดปล่อยบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่าน 1 ใน 3 ของจำนวนชุดปล่อยบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านทั้งหมดที่มี 1 ใน 3 นี่ก็ถือว่าเยอะมากเลยครับ ประมาณว่า 33% ของ ชุดยิงบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านถูกทำลาย แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานด้วยว่า กองทัพเรือของอิสราเอลได้ใช้ อุปกรณ์ใหม่ อาวุธใหม่ในการยิงสกัดกั้นโดรนของอิหร่าน ซึ่งอาวุธใหม่ของกองทัพเรืออิสราเอลนั้น ทำงานได้ดีในการสกัดกั้นโดรนของอิหร่านที่ใช้ในการโจมตีอิสราเอลในช่วง 2 วันที่ผ่านมา ในวันนี้ IRGC หรือกองกำลังปฏิวัติอิสลามอิหร่านได้เปิดเผยภาพถ่ายโดรนชุดใหม่ของพวกเขา ซึ่งเก็บไว้ภายในคลังโดรนแห่งหนึ่ง คาดว่าคงเตรียมการที่จะใช้ในการโจมตีอิสราเอล ยังไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดว่าอิหร่านมีฝูงโดรนที่เก็บไว้ภายในคลังโดรนใต้ดินจำนวนเท่าไหร่ รวมทั้งบอลลิสติกมิสไซล์ที่อิหร่านมีที่เก็บไว้ภายใต้เมืองมิสไซล์ใต้ดินของอิหร่านนั้นมีจำนวนเท่าไหร่ อันนี้ยังไม่มีการเปิดเผยแน่ชัดครับ อย่างไรก็ตามครับสำหรับอิสราเอลนั้นยังคงมีการค้นหาพื้นที่สำคัญทางทหารของอิหร่านต่อไป โดยเฉพาะฐานปฏิบัติการฐานบัญชาการ หรือสถานที่ผลิตประกอบเก็บ อาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารของอิหร่าน พื้นที่บริเวณภูเขาทางตะวันตกของเตหะรานที่อิสราเอลปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ในช่วงสายๆของวันนี้และช่วงบ่ายของวันนี้นั้นคาดว่า มีความเป็นไปได้ครับ พื้นที่ตรงนั้นจะเป็นสถานที่ ที่มีการเก็บ อาวุธหรือไม่ก็เป็นฐานมิสไซล์ของอิหร่าน ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าเวลานี้ IDF หรือกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลสามารถครองน่านฟ้าทางด้านตะวันตกของเตหะราน รวมทั้งน่านฟ้าเหนือเตหะรานได้ มีการส่งเครื่องบินรบเข้าไป ในเขตน่านฟ้าทางตะวันตกของเตหะราน และส่งเข้าไปเหนือน่านฟ้าเตหะราน และปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่สำคัญทางทหาร ศูนย์บัญชาการทางทหาร สำนักงานใหญ่ทางทหาร สนามบินทางทหารที่กองทัพอิหร่านได้ใช้เป็นพื้นที่ในการขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร รวมทั้งโจมตีเข้าใส่ สำนักงานใหญ่สถานีวิจัยทางด้านนิวเคลียร์ของอิหร่าน นั่นก็เป็นการโจมตี จากเครื่องบินรบของอิสราเอลครับ ซึ่งบินเข้าไปในน่านฟ้าของอิหร่าน จากการที่อิหร่านได้ใช้บอลลิสติกมิสไซล์เข้าทำการโจมตีอิสราเอลตั้งแต่วันที่ 13 14 15 และ 16 มิถุนายน 2025 บอลลิสติกมิสไซล์ซึ่งเป็น ซูเปอร์โซนิกของอิหร่านได้พุ่งทะยานเข้าใส่เป้าหมายที่สำคัญในอิสราเอล บางลูกพุ่งทะยานเข้าใส่โดยตรง บางลูกก็ถูกสกัดกั้นแต่ว่าชิ้นส่วนของมิสไซล์นั้นได้สร้างความเสียหายให้กับอาคารที่อยู่ด้านล่าง หลังจากที่มันร่วงหล่นลงไป แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่าในช่วงเช้ามืดของวันนี้ 16 มิถุนายน 2025 จากการที่อิหร่านใช้บอลลิสติกมิสไซล์โจมตีเข้าใส่เทลอาวีฟ ทำให้มีประชาชนชาวอิสราเอลเสียชีวิต 5 ราย และได้รับบาดเจ็บกว่า 90 คน นั่นเป็นเหตุการณ์ที่บอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านได้พุ่งทะยานเข้าไปยังเปตาติกวาและมันร่วงหล่นใส่พื้นที่ตรงนั้นครับ นี่เป็นจังหวะที่บอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านพุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่เปตาติกวาครับเวลาประมาณตี 4 กว่าๆในเช้าวันนี้ ซึ่งก็ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ชาวเมืองอิรักยืนมองดูฝูงมิสไซล์บอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านได้พุ่งทะยานออกจากฐานยิงไปยังอิสราเอล ในขณะเดียวกัน ชาวเมืองในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็ยืนมองดูบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านพุ่งทะยานออกจากฐานยิงไปยังอิสราเอล ชาวเมืองที่อยู่ใกล้ๆกับชายแดนอิหร่านที่อยู่ทางทิศตะวันตกของอิหร่านนั้น ส่วนมากจะสามารถมองเห็น ฝูงบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านพุ่งทะยานออกจากฐานยิงขึ้นไปบนท้องฟ้าและพุ่งทะยานต่อไปยังประเทศอิสราเอล นับตั้งแต่ที่มีการปฏิบัติการสู้รบกัน ตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายน 2025 จนถึงเช้าวันนี้ 16 มิถุนายน 2025 เวลา 10 นาฬิกา ฮานายานัฟทาลีนักข่าวของอิสราเอลได้รายงานว่า อิหร่านได้ใช้บอลลิสติกมิสไซล์มากกว่า 370 ลูกโจมตีอิสราเอลและใช้โดรนคามิกาเซ่หลายร้อยลำ เข้าทำการโจมตีอิสราเอล มากกว่า 30 พื้นที่ในอิสราเอลได้รับผลกระทบครับ และทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน 23 ราย ได้รับบาดเจ็บ 592 คน 10 คนได้รับบาดเจ็บสาหัส 36 คนได้รับบาดเจ็บปานกลาง และ 546 คนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย และในช่วงเช้ามืดของวันนี้ 16 มิถุนายน 2025 ระหว่างที่อิหร่านได้ส่งโดรนคามิกาเซ่เข้าไปทำการโจมตีอิสราเอลนั้น เมื่อโดรนบินเข้าไปเขตน่านฟ้าของประเทศอิรัก ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพสหรัฐอเมริกาที่อยู่ในอิรัก ก็พุ่งทะยานเข้าสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของอิหร่าน ตามการรายงานจากแหล่งข่าวของชาวเคิร์ด นี่เป็นจังหวะที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพสหรัฐอเมริกาได้ทำการสอยโดรนคามิกาเซ่ของอิหร่านเหนือน่านฟ้าอิรักครับ มันก็ร่อนถลาลงไป จากนั้นก็มีการระเบิด และเกิดไฟลุกไหม้ในจุดที่โดรนร่วงหล่น สำหรับอิสราเอลได้ประกาศอย่างชัดเจนครับว่าจะยังคงเดินหน้าโจมตีพื้นที่เป้าหมายสำคัญทางทหารในอิหร่านต่อไปเท่าที่จำเป็น ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยครับ สวัสดีครับ